ตอนนี้คนมาเรียนเยอะ คนมาเรียนเยอะเนื่องจากว่าครูเบญก็พูดตรงๆเลยว่าศาสตร์ถอดรหัสชีวิตอ่ะ มันสามารถดูตัวเองได้ตลอดชีวิตอ่ะ
ค่ะ
มันเช็คได้แล้วทีเนี้ยถ้าสมมติมีถ้าเราได้รู้ตัวเองเราได้วางแผนตัวเองทุกปีแล้วก็ตอนนี้มีครอบครัวคนรวยอ่ะเปิดใจเยอะมากเอาครูเบญไปนั่งอยู่ในคฤหาสน์ เนื่องจากหนึ่งนะคะ คือครอบครัวไม่เข้าใจกันลูกจะทำยังไงลูกจะไปทางไหนแล้วลูกจะฆ่าตัวตาย เขาให้ครูเบญไปนั่งแล้วก็ไปถอดรหัสพอถอดรหัสครูเบญพูดจริงๆนะ พูดตรงๆพูดในสิ่งที่ลูกเขาพูดเขาอยากจะพูดกับพ่อแม่แต่เขาพูดไม่ได้ ครูเบญพูด แล้วพูดในสิ่งที่เขากำลังจะมีปัญหาทั้งที่ครูเบญไม่ได้บอกครูเบญดูจากถอดรหัสชีวิตทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าครูเบญไปดูครอบครัวหนึ่งซึ่งเขาจะคือเขาปีจะแตกแล้วอ่ะเพราะพอครูเบญพูดปุ๊บเขาสว่างเขาโล่งเขาก็เป็นครอบครัวกลับมาคืนดีกันเพราะศาสตร์ถอดรหัสชีวิต
ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาเรียนศาสตร์ถอดชีวิตเรียนได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะครูเบญ
เรียนได้นะคะบวกเลขเป็นก็เรียนได้หรือถ้าบวกเลขไม่เป็นก็มีเครื่องคิดเลขก็
บวกเลขเป็นไหม ก็เรียนได้
ทำได้
หนึ่งคอร์ส
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
ตอนนี้อยู่ที่39,999 บาทแต่ว่าคนที่มาเรียนเดือนนี้นะคะครูเบญก็จะมีคอร์สมีอะไรนะคะคนที่มาเรียนเดือนนี้นะคะก็อยู่ที่ 19,999 บาท
หนึ่งคอร์สใช้ระยะเวลาเรียนเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ ถ้ามาเรียนที่สวนมั่งมีเลยอยู่ที่
ค่ะ
ถ้าอยากเร่งด่วนเนี่ย2 คืน 3 วันนะคะแต่ถ้าแบบสบายๆพอดีก็คือ3 คืน 4 วันแต่ว่าในการเรียนของครูเบญเนี่ยนะคะก็ครูเบญจะมีคลิปนะคะจะมีคลิปลงเป็น EP EP เป็น EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 EP 6 ถึง EP กับ 20เนี่ยให้เรียนได้ศึกษาประมาณว่าครูเบญมี3ช็อตหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
ครูเบญก็จะมี เรียนแบบเนี่ยมาเรียนที่สวนมั่งมีเลย2ก็คือสามารถที่เรียนในกลุ่มได้สามารถทบทวนตอนไหนก็ได้แล้วก็ครูเบญจะมีการไลฟ์สดนะคะเดือนหนึ่งมา 2-3 ครั้งเพื่อที่จะแบบว่าถามไทยพูดคุยกันหรือว่าไม่มีถ้าไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะมาสอบถามครูเบญได้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่จะลงทะเบียนในการเรียนเนี่ยครูเบญก็จะถอดรหัสชีวิตให้ด้วยนะคะแล้วก็บอก
อืม
lucky number ให้ด้วย
อื
นะคะซึ่งรวมกับค่าเรียนหมดเลยแต่ว่าต้องตามคิวเพราะว่าคิวครูเบญเยอะ
ม
คิวนอกถอดก็เยอะแล้วก็คิวที่มาเรียนยังไม่ถอดก็เยอะมากๆนะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ณตอนนี้
ใช่เยอะมากๆค่ะแต่ว่าช่วงนี้ที่ครูเบญยังไม่ได้ถอดเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากอันนี้แหละถ้ามีคณะมาทุกคนต้องเข้าใจแล้ว
<laughs> จองไว้ก่อนล่วงหน้าได้
ครูเบญก็จะคือประมาณว่าครูเบญจะให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงนี้อย่างมากเพราะว่าหนึ่งนะคะเนี่ยก็จะแบบว่าโอ้ก็จะเดินทางมา
การถอดรหัสชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ผู้ที่จะถอดเนี่ยต้องมาด้วยตัวเองเลยไหมคะ
ก็สำหรับคนที่ถอดไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าครูเบญแบบมีออนไลน์แม้กระทั่งเรียนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมา
ค่ะ แต่ถ้าสะดวกมาก็มา
สะดวกมาได้เลย
ได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่สะดวกก็ออนไลน์
ค่ะไม่สะดวกก็ออนไลน์แล้วก็สามารถสอบถามได้
ค่ะ อย่าง ถ้าเราถอดรหัสชีวิตเนี่ยค่าถอดอันนี้เท่านี้ค่าถอดอันนี้เท่านี้ก็คือเราใช้วิธีการโอนเลยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าคุณสะดวกที่จะมาก็คือมา ค่ะ
ใช่ค่ะก็มีหลากหลายคนค่ะแทบจะทุกคน
ค่ะ
คือเรียนในออนไลน์เสร็จปั๊บบางคนก็เข้าใจบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะอาจจะขาดไปนิดนึงก็สามารถที่จะมาเรียนได้นัดวันได้คือเดือนนึงไปจะจัดอยู่ประมาณครั้งนึงเนี่ยค่ะในการที่จะเรียนอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็เราก็จะมีการยกเคสไปเรื่อยคือประมาณว่ามาเรียนเนี่ยแต่ว่าสามารถที่จะอยู่ด้วยกันตลอดชีพอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าถึงครูเบญเรียนจบครูเบญถ่ายทอดไปจบคลิปทุก EP แล้วแต่ครูเบญก็ยังมีการไลฟ์สดสอบถามถามไทยนะคะเป็นการยกเคสอยู่เสมอ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ คือการที่เราแบบอาจจะมีประสบการณ์ในการเป็นครูเราเลยรู้ว่าอะไรที่มันเป็นจุดบอดค่ะ
มีถนนให้เราเลือกอาจจะ2ทางหลักหรือ3ทางหลักแต่เราไปทางนี้เราอาจจะต้องอ้อมไกลและเหนื่อย
ค่ะ
ไปทางนี้เราอาจจะหลงทาง แต่ถ้าเราไปทางนี้ซึ่งอาจจะเป็นทางตรงทางลัดไม่เหนื่อยไม่หลง ก็เนี่ยค่ะก็เหมือนมาหาครูเบญวันเนี้ย คราวนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าเส้นทางชีวิตที่เราควรจะเดินเนี่ยต้องเดินทางไหนต้องเดินต่อไปยังไง ถึงจะไปได้ถูกทางที่ไม่เหนื่อยและไม่หนักจนเกินไปไม่บาดเจ็บจนเกินไปถึงจะบาดเจ็บก็บาดเจ็บให้น้อยที่สุดถึงจะพลาดก็พลาดให้เบาที่สุด ค่ะ
อืม
ก็วันนี้ค่ะได้ความรู้ได้แสงสว่างของชีวิตเยอะถึง